สวัสดีค่ะ ย่านางนี่โตเร็วเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้ยังเป็นใบเล็กๆอยู่เลยค่ะ โตเร็วแต่ว่ามองให้ดีๆ คนตาดีๆจะเห็นเพลี้ยอยู่บนใบย่านางนี้นะคะ แต่ย่านางก็สู้เพลี้ยได้ เนี่ย นี่ค่ะ งามงาม เก็บเคี้ยวกินเล่นๆ ไม่ต้องคั้นเลยค่ะ เคี้ยว เคี้ยวเหมือนกับเราเคี้ยวขนม เคี้ยววันละสามใบค่ะ เพราะว่ามีน้องสนิท เป็นน้องคนไทยสนิทกันมาก อยู่เมืองไทยค่ะ น้องเขาบอกว่า ย่านางไม่ใช่ว่าพี่จะเก็บมาคั้นวันละกี่ใบได้ตามอำเภอใจนะคะ เขาบอกว่า เก็บมาคั้นน้ำดื่มแค่วันละสามใบก็พอแล้ว น้องเขาว่าอย่างนั้นค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเก็บมาเป็นกำเลยนะ แต่ว่าดื่มแล้วก็สบายท้องดี นี่ฆ่าเพลี้ยไปด้วยนะคะ นี่งามงาม วันนี้จะไปฉีดวัคซีนโควิด-19 เป็นเข็มแรก เพราะว่าที่เมืองนี้ตอนนี้เขาให้คนทั่วไปอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ฉีดได้แต่ฟรีนะคะ ลูกสาวไปฉีดมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ลูกสาวฉีดครบสองเข็มแล้ว ได้บอกจองให้แม่ด้วย ลูกก็จองให้ จองวันเดียว จองวันนั้นเขาก็นัดฉีดอีก 3 วัน รู้สึกกลัว แต่ก็ต้องไปฉีด เพราะว่าถ้าหากไปฉีดโควิด-19 ครบแล้วเนี่ย ก็คงมีความมั่นใจ ไม่กลัวมากเท่าไหร่เวลานั่งรถซับเวย์หรือว่านั่งรถบัส หรือว่าเดินออกไปที่จะไปป่าเห็ดนะคะ ต่อไปนี้ก็จะได้ไปเดินป่าเห็ด ทุกครั้งที่ <laughs> ใจอยากจะไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป่าเห็ดหรือว่าหน่อไม้ จะต้องไป เมื่อปีที่แล้วหน่อไม้ไม่ได้ออกไปหักเลย <laughs> เสียดายมากเลย มันจะเป็นคลิปที่มีพี่อยู่คนเดียวแหละค่ะ ที่พี่เขาไปหักแล้วพี่เขาส่งคลิปมาให้ค่ะ แต่ปีนี้จะต้องออกไปป่าหน่อไม้ ต้องไปหักหน่อไม้ค่ะ รู้สึกกลัว รู้สึกกลัว ถามลูกว่า คือฉีดวัคซีนที่นี่แม้ทั้งเจาะเลือดมันไม่เจ็บ มือเขาเบาเบาค่ะ ไปฉีดวัคซีนฟลูก็ไม่เจ็บ แต่โควิด-19 ลูกบอกว่า มันจะเจ็บกว่าฉีดฟลู เพราะว่ามันอะไรกว่าไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ ลูกบอกพอไปฉีดเข็มที่2เนี่ย ยิ่งเจ็บมากกว่าเข็มแรก โอ้พอลูกพูดแบบนี้แล้วก็กลัว เมื่อคืนส่งข้อความไปหาพี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะ บอกว่าพี่ พรุ่งนี้หนูต้องไปฉีดวัคซีนแล้วหนูกลัวจังเลย พี่เขาบอกมันไม่เจ็บเลย มดกัดยังเจ็บกว่า พี่เขาบอกแบบนี้ค่ะ แต่ยังไงก็จะต้องไปฉีด วันนี้ฉีดเข็มแรกเนี่ยค่ะ ไปฉีดตรงนี้แหละ เนี่ย ร้านยาจะอยู่ใต้ถุนตึกนี้ จะอยู่ใต้ถุนตึกนี้ มันจะมีร้านยาอยู่ข้างด้านซ้ายมือนี้ด้วยนะคะ เป็นร้านยาที่เวลาไปโรงพยาบาล เวลาไปพบหมอเขาจะถามว่ารับยาที่ pharmacy ไหน ก็จะบอกเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นของ Walgreens ที่อยู่ข้างอพาร์ตเมนต์เนี่ย แต่ทำไมเขาไม่ให้ไปฉีดตรงนี้ก็ไม่รู้ ให้ไปฉีดที่ CVS ค่ะ ลูกบอกว่าเข็มที่2ของลูกก็ฉีดที่ CVS เราจะไปฉีดที่โรงพยาบาลก็ได้นะ คือที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวก แต่ลูกไประบุให้เป็น CVS ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดินไป เนี่ย เดินไปแค่ตรงเนี้ย ลงอพาร์ตเมนต์ไปก็เดินไปตรงนี้ เดินไป แล้วก็จะอยู่ใต้ถุนเนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงมุม เนี่ย ตรงมุมโทรศัพท์เนี่ย มุมซ้ายนะคะ ร้านยาจะอยู่ใต้ถุนตึกนั้น ฉีดก็ดีแล้ว เข็มแรกฉีดวันนี้ โดสที่2นั้นฉีดเดือนหน้า ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะ พอครบ2โดสนี้ก็สบายใจแล้วค่ะ แต่คนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วไปไหนมาไหนเขาก็ต้องคาดหน้ากากอยู่นะคะ เพราะว่าบนรถบัสบนรถ subway แม้ทั้งห้างร้านต่างๆ เขาไม่มียกเว้นนะคะ เขาไม่มีว่าใครรับวัคซีนมาแล้วไม่ต้องคาดหน้ากากเขาไม่ได้ระบุแบบนั้นนะคะ ก็ยังต้องคาดหน้ากากอยู่เหมือนเดิม คลิปนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเก็บเห็ดให้ชม แต่ว่ามาพูดให้ฟังว่าต่อไปนี้จะได้ไปเดินป่าทำคลิปเก็บเห็ดมาให้ชมเดินป่าอย่างสบายใจแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ